รู้สึกว่าปกติแล้วเนี่ยเราบอกว่าถ้าเราจะไปออกกำลังกายไปวิ่ง เราใส่รองเท้าแตะไม่ได้
จริง
ใช่ไหมแต่ก่อนเพนรู้สึกว่าเฮ้ยใส่รองเท้าแตะแล้วมันจะไม่ไม่ save เท้า ไม่ save ส้นเท้าไม่อย่างเงี้ยแต่ยุคนี้มันไม่ใช่ด้วยวิวัฒนาการ innovation ยังไงบ้างคะคุณเว
ถูกครับ รองเท้าแตะเดิมมันจะพื้นบางกันประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรซึ่งการรับแรงกระแทกมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมันก็เป็นยางพาราหรืออะไรทั่วไป
ค่ะ อืม
อาจจะแข็งซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการเอามาวิ่งอาจจะไม่เหมาะ ซึ่งเราดีไซน์ให้ตัวรองเท้าเนี่ยหนาเหมือนกับ พวกรองเท้าผ้าใบเลย แบบวิ่งเป็นรองเท้าผ้าใบวิ่ง
อ๋อที่มันที่มัน safe
เราถอดเราถอดรูปทรงของพื้นรองเท้าผ้าใบมา สังเกตรองเท้าทั่วไปมันจะแฟตมันจะแบน
อ่าฮะ
แต่ของเรามันจะมี drop เขาเรียกว่าด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้า เพื่อให้มันส่งแรงไปข้างหน้า แล้วก็รับแรงกระแทกตรงเนี้ยมันหนามากๆ
อ๋อ
ตัวรองเท้าแตะเนี่ยมันแก้ปัญหาตรงที่ว่าไม่มีอะไรมาบีบ
ค่ะ
การวางเท้าเราค่อนข้างเป็นอิสระ สมมติเราเมื่อยกล้ามเนื้อจุดนั้นจุดนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งของเท้าได้ ช่วยให้
อ๋อ
เท้ามีอิสระมีการพัฒนากล้ามเนื้อในฝ่าเท้าที่มากกว่ารองเท้าผ้าใบ
เป็นความรู้ใหม่มากวันนี้
ใช่ครับ